สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายสุขุสุคน ไพซูนแล้วบักกองว่าอยู่นี่ มันสิบ่รู้เรื่องบ่
เขาสิไปจังไหนมื้อ
คุยกัน
แล้ววันนี้29เขาไปเลยบ่ได้
ปานบ่เคยเห็นกันปานบ่เคยปอกันไปงานกับซุมือบ่โอ้กันซุมือซุ่มนี่ก็ได้
อ๋อไปงานไปงาน
คุยอิหยังกันบ่ บ่เคยคุยกันติ
พ่อสวัสดีครับ
เรื่องว่าสิไปบ้านไปยินจังว่าจะสิไป
เพิ่นอยากไปเรียนผ่าน
เมื่อใด
วันที่ 30ครับวันที่30ครับบ้านเพิ่นว่าอยากไปเรียนบ้านไปบ้านแห่ซะนะ
เอายิบกรอบมีรถแห่เป็น
แม่นครับรถแห่29แล้วๆก็พากันไปเลย
อ๋อจะไปบ้านคุณชิจัง
แม่นครับไปเรียนบ้าน
ไปดีบ่ล่ะ
ไป
มันเป็นยังไงบอกเอฟซีฟังดูจะไปเฮ็ดมันดีบ่ ชินจังบอกซอยกูนุ
เจ้าจะไปอีหลีบ่เป็นจังได
เอาขั้นมา
คือบอสพูดไม่สำเร็จก็ต้องให้ชินจังช่วยพูดว่าเออไปบอก พี่ก้องมาอยู่หน่อย
เจ้า
นี่ตีมองมันเขี้ยวนี่ตี
นี่ล่ะมองมันเขี้ยวนั่นน่ะ
นี่ตี
บ่ได้เกี่ยวมันโอ้ย
ไม่น้อยนี่ล่ะ มันเขี้ยวมันต้องตีมันเป็นหมัน
โอ้ยคุณจะจัง
มันเป็นไหน มันเป็นไหนมันเป็นไหนมันนิ่มหรือบ่นิ่ม
มันแข็งโป๊ก
เอาคือแข็ง
มันต้องไปทำมันแล้วรุ่นนี้
โอ้ยไก่ซ้ำ
ขนาดยืนอยู่ซื่อกันยังแข็งโปกพี่น้องเอ้ยสัวสีอีหยังมากมาย บังคับเพศมันเลยชินจัง
แม่ครับตอนนี้กำลังควบคุมพฤติกรรมอยู่ครับพี่น้อง
หรอ
แม่ครับกำลังควบคุมพฤติกรรม
แบบไหนบ้างอ่ะ
ก็ยังเส้นว่า ไม่ออกไปไสครับแล้วงานเราก็คือต้องนอนพักผ่อนห้ามเลี้ไหล
โอ้ย ผมเคยไปใส่
เอาตี
ผมเคยไปใส่ยัง
แล้วย่ามว่างยังสี่ก็ต้องหากิจกรรมย่ามว่างให้เราเฮ็ดนะครับเพื่อเป็นการแบบบ่ให้เราไปใส่ชีวิตในโลกภายนอกของเรา
ดีแล้ว
แม่น
แต่ชินจังจับตามองไว้ให้ดีชินจังไม่ยังกระทรวงข่าวบอร์เดอร์
แม่นครับ แม่นครับต้องจับตามอง
เลิกงานปุ๊บดิผ่านเขาห้องล็อกห้องนอนเลย
แม่นครับ
ตบดากนอนเลยเอเอเอเลย
แม่น
เอาลองดูสมมติสิพาน้องตบดากนอนน้อยให้ไหนสมมติเลี้ยงลูกไหม
เอเอ
โอ้ยผมเด็กหน่อยเลยก็จะจัง
นั่นล่ะ แปลวมันเขี้ยวมัน ออกพี่น้องเด้อไปก่อนมื้อนี้แสดงอยู่โรงเหล่าแสงจันทร์ศรีนครินทร์ครับพี่น้อง